ครับสวัสดีครับวันนี้เรา ก็ วันนี้เราจะมาถอดแกนในครับว่าชโลมจาระบีครับ บางทีเครื่องใหม่ๆครับมาครับเขาไม่ได้อัดจาระบีมาครับผม เราต้องดูแลรักษาเบื้องต้นครับก่อนที่เราจะ ออกไปตัดหญ้าครับพูดผิดพูดใหม่ผมขอโทษขออภัยด้วยผม วันนี้ครับเราจะมาถอดดูแกนในครับจะมาชโลม จาระบีสีแดงครับท่านผู้ชมเนี่ยเราจะมาแกะน็อตออกก่อน ครับน็อตหัวเกลียวครับ ชโลมแกนในครับ บางทีเขาก็ไม่ได้ใส่จระบีมาครับเราต้องแกะดูก่อนที่เราจะออกไปตัดหญ้า ตอนนี้ก็เป็นลูกปืนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ ชโลม เมื่อวานครับเมื่อวานผมก็ใส่หัวเกี้ยวแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาใส่แกน ครับ โอ้ดูครับ เห็นไหมครับเนี่ย ครับเขายังไม่ได้ใส่ครับนี่เห็นไหมนี่เป็นรอยเราเด้ ครับท่านผู้ชม ครับ ครับเขาไม่ได้ใส่จระบีมาเลยครับ นะครับ เป็นแกน9ฟันครับกระบอก28 มิล เดี๋ยวผมจะ ลองชโลมครับ เดี๋ยวจระบีนี่เหลือครับสีแดง เห็นไหมครับ ก่อนที่เราจะไปตัดหญ้าเราก็ต้องทดสอบ แกนในก่อนครับ นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับสุดหล่อเลยครับ เขาไม่ได้ใส่จระบีมาครับ ก่อนที่เราจะซื้อเครื่องใหม่มาก่อนเราต้องแกะดูก่อนครับ ครับ ครับ ครับเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับผม เพราะว่าตรงที่เราซื้อมาครับบางทีเขาไม่ชโลมมาให้เราครับผมทำให้เครื่อง เกิดอาจจะสึกหรอเกิดขึ้นครับนี่ครับเป็นดูแลเบื้องต้นครับเราต้องมาอัดก่อน ครับ ครับ เข้าไปเลยครับท่านผู้ชม ฉีดไปเยอะๆ ครับ ไม่ต้องไปเสียดายมันครับ เราก็ ครับใส่คืน แล้วก็ใส่คืนตำแหน่งเดิมครับ ขันพอตึงๆครับ แล้วก็มาขัน ด้านล่างอีก ขันคอมัน ว่าถ้าเราอัดจระบีอ่ะ ปุ๊บเครื่องจะดูแลอีกยาวไกลครับ นั่นเปี้ย พอ เบื้องต้นแกนในครับ ว่าเขาไม่ได้ใส่จระบีมาให้เราครับผม ถ้าเขาไม่ได้ใส่มาครับผมทำให้เครื่องเราอ่ะมันสั่นมันสึกหรอครับแกนในจะสึกหรอง่ายเลยอันนี้เราก็มาใส่ ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมก็สวัสดีครับ